แบบแบนแม่งเลย
ฮัลโหล
ว่า
มาละ
สงสัยแรงไปหน่อยเกมนี้
เฮ้ยเฮียแทนไอสัตว์ช็อตเมื่อกี้เฮียแจ้งเกิดใครบอกเพื่อน
แจ้ง
เกิด
กูหมดยุค
เกิด
ควยอะไรไอ้เหี้ย ไม่ได้เล่นเลยไอ้สัตว์
ไอสัตว์ ใครบอกเพื่อนกูหมดยุคก็ดูไว้ไอเฮียลงทัวร์แป๊บไอสัตว์268,000 บาท TPP เปิดสลับหน้าใหม่อย่าลืมไปสมัครกันด้วยนะครับทุกคน
พวกเราหน้าใหม่จัดอะพี่อย่างนั้นอะ
เออพวกเราบอกคำว่าหน้าใหม่ด้วยเว้ย
เฮ้ยมาเกือบ3
เฮีย
ชั่วโมงแล้วยังไม่ได้แชมป์เลย
<laughs>
เดี๋ยวนี้เราเลิกลงคุกกันแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยอย่างท้อ
ก็เหงาอยู่
อ๋อเออมันไม่มีคนลงแล้วเลยตรงนั้นอะ ไอ
ของน้อยด้วยพี่
เออใช่ใช่มัน nerf มัน nerf มัน nerf ออกไปหลายอย่างใช่
ปรับเรทปรับเรท
มันเป็นหลุมด้วย โดนเคาะหัวเหี้ย
เอาไป
ยัง
เฮ้ย
เดี๋ยวทำไมย้อนกลับอ่ะพี่
อ๋อเราโดดแบบเผื่อแบบให้คนแบบจะตามมาก็มึงก็ตามมาดิไอ้สัตว์ที่หลังอะไอ้เหี้ย
จริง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 
คือแบบกูลงกูก็ลงหลังแล้วมึงหลังกว่ากู
เออ เอ
อืม
แน่นอนเลย
อไอ้เหี้ย
เออมึงจะเหลือของหรือเปล่าล่ะมึงจะมาเติร์ดอ่ะ
เอาดิเอาดิ
เออ
พวกกูตายก่อน
เออพวกกูตายก่อนไม่ได้เฉิดหรอก
<laughs> เฮ้ยเรามีจุดลงได้อยู่ประมาณกลางเมือง
ด้านขวามีตี้หนึ่ง
เหมือนโซนบ้านสาม
โอ้ยเหี้ยเขาไม่ให้โอกาสเราดีใจจริงเหรอวะที่โดนยิงเป็นหมาเลยเพิ่งยิงได้ครั้งเดียวเอากูเลยสัตว์
<laughs> มีที่หนึ่งมีที่หนึ่ง
เขาลงก่อนเราต้องฉีกไปฝั่งนู้นวะ
ใช่ใช่เอ้ยแค่สี่สี่ว่ะแค่สี่สี่ว่ะ
ไอ้กิน ไอ้กินไอ้กิน
เออสี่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 
ว่าไงว่าไง
กรณีแบบเนี้ยมันเป็นแบบเดียวกับของมึงป่ะอารมณ์ประมาณแบบ
ใช่ก่อนเรา
ID แบบว่า ID เพิ่งเล่นแล้วแบบว่ายิงได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
ใช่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 แบบนั้นแหละถูกต้อง
แล้วนี่ทำไงกูต้อง on เกมค้างไว้ให้มันเป็นแบบ1,000 ชั่วโมงก่อนเหรอเดี๋ยวค่อยเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไม่จริงๆจริงๆมันก็คือเกิดจากการถูกมึงอาจจะถูกไอ้เฮียตี้เมื่อกี้สี่คนอ่ะมันแบบอุ้ยเฮียพี่แทนยิงผมโหดมากเลยสัตว์ยี่ใครไว้สัตว์แดนเองไอ้เฮีย
ลุม เออ
report แม่งพร้อมกันสี่คนประมาณนั้นมันก็เลยโดนแบนไปเลย
ก็หันข้างให้กูหมดเลยอะยิงไม่ได้ดิแปลกไอ้สัส
เออเฮียสู้ไม่ได้กด report ไงพวกเฮียเนี่ยไอ้สัตว์แล้วก็โดนเพื่อนกูสาสี่ตัวไอ้เฮีย4-1ก็ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เฮียไม่ตึงซ้ำกึ่มไอ้สัตว์
โอ้โห เออไม่ตึงซ้ำกึ่งอะหรอก
เฮ้ย อย่าพูดอย่างนั้นเลยว่าแบบสู้ไม่ได้แล้ว report เกมนั้นมึงโดนยิงจำได้ป่ะแล้วมึงบอกกู report ไอ้เหี้ยนี่ก่อน <laughs> มันย้อนมาดิแย่แล้ว
เอาวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าทีเราไม่ผิดเว้ยทีเขาผิดเว้ยเออ
เฮีย เดี๋ยวมึงเอ้ยเดี๋ยวพวกมึงเตรียมตัวเลย พวกมึงเตรียมตัวหาคนแทนกูเลยกูได้อักอยู่แล้วมาเลย
เฮีย เอ้ยแค่ว่าแล้ววะ
เอาวะ
ไอ้เหี้ย
เอาวะ
อันตราย
เฮ้ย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 
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
เฮ้ย
มาเดี๋ยวเดี๋ยวยัง
เอาดิ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายใจเย็นน้องชายเอาเรื่องเก็บปืนอยู่
ไหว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 
เหลือหนึ่งเลยเหลือหนึ่งเลย สี่ตัวเลยนะ ลงมาข้างล่างเราสองนะ อยู่หลังคาตัวหนึ่งหลังคาบ้านสามชั้นเนี่ย
กูมีอักอีกกระบอกหนึ่งนะบ้านกูอะ
เอออยู่หลังคาตัวหนึ่งแล้วก็อยู่นโฮกตัวหนึ่งตอนนี้แล้วก็อยู่บ้านบอลอีกตัวหนึ่งเจอสามอะ
นกโฮก
คืออะไรวะ
นก
โอ้โห
โฮกคือนกตะโกนดังๆ
คู่นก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 คู่
โหกโหกเนี่ยเหรอโอ้
นกโคก
โฮก
What the hell
เฮ้ยเจอ
ดาดฟ้าหอยไปแล้ว
mark หน่อย mark หน่อย mark หน่อย mark อะไร
นี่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 เออนั่นแหละที่กล้าเห็นนะใช่
ม้าเขียวเหรอ
ไอ้ก้า mark อะไรวะสีส้มเหรอ
ใช่ใช่ใช่ส้มกับเขียวส้มกับเขียวอะตรงนั้นมีคน
เขียวอ่ะ
แล้วเราจะวิ่งไปปะ
โหยากกว่าพี่มันต้องข้ามตรงนะพี่
อ๋อไม่เมื่อกี้กูกับมึงอาจจะวิ่งไปหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยมันเลนกูค้างไว้เลยวะ ระวังนะแม่งมีกลิ่นอยู่
ไอ้กินให้มันละลายแป๊บหนึ่งก่อน
โอเคโอเค
มันวิ่งออกซ้ายแล้วก็มีตัวหนึ่งลงมาตรงบ้านเหลืองนี่ละ บ้านมาร์คฟ้า
โอเค
อยู่ใกล้ๆนะอยู่ใกล้ๆแต่ไม่แน่ใจว่ามัน rotate ไปบ้านไหนต่อ มองยากชิบหายแต่ผมได้แต่
โอ้ยติดวิ่งติด
เฮ้ย หลังบ้านน้องฮู้หน้ากูตัวหนึ่งหลังนี้ใกล้ๆกูเลย อยู่หลังบ้านประชิดเลยแล้วก็ซ้ายตัวหนึ่งเฮ้ยซ้ายขวาจะชิดบ้านจะชิดบ้านจะชิดบ้านกูจะชิดบ้านกูสามตัวชิดบ้านกูสามตัวสามตัว
กูไปอ้อมซ้ายนะกูไปอ้อมซ้ายกูไปอ้อมซ้ายกูไปอ้อมซ้าย
โอเค
ไอ้กีดูซ้ายกูดูซ้ายกูอยู่ซ้ายกูอยู่ซ้าย
เอาไว้นะอยู่หลังห้องน้ำหน้ากูตัวหนึ่ง ล้มหนึ่ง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 
สวยจัด
เราไป
สวยจัดพี่
แล้วก็อยู่ตรงฮุกซ้ายตัวหนึ่ง
ไอ้ตรงนี้ตรงนึง
โอเคโอเคกูข้ามขวา
ผมยิงโดนตรงนั้นเลย
ล็อกกลางให้อยู่ล็อกกลางให้อยู่
โอเคสวยงามไม่เป็นไรพี่ดาวใหม่
บ้านนี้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 
ดูเรื่องในบ้านเลยใช่ปะ
ได้
ล้มสอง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 
เอาใกล้ได้เอาใกล้ได้เอาใกล้ได้
ไหนวะ
แล้วขวาแล้วขวานี่บ้านในก้าบ้านในก้า
อ๋อกูเจอแล้วนกฮูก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 
นกฮูก
หน้ากูนี่เหรอ
ตรงไหนวะ
เออในนกฮูกมีมึงวิ่งเข้าไปมึงวิ่งเข้าไป
บ้านผม
ในบ้านกูนี่นะ
บ้านที่ผมมาร์ค
ไม่ใช่ในบ้านนอกบ้านนอกบ้านอยู่ประตูนอกบ้านเขียว โอ้โหแบงค์โอ้โหมันมีสองตัวอยู่ในบ้านตรงนี้มักต้มทีเดียวตัวนึงเออโอเคสวยเออ
มันตกใจ
โอเคโอเคโอเคหมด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 
ผมช่วยผมเดี๋ยวพี่แดน
perfect ครับ perfect
perfect perfect
โอ้ อาริกาโต
อ๋อไอ้เหี้ยนี่คือนกฮูกเหรอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
บ้านนกฮูกบ้านนกฮูก
แม่งก็นั่งมองบ้านไหนหน้าเหมือนนกฮูกบ้างวะแม่งผมมองไม่ออก เหี้ย
เข้าบ้านเข้าบ้าน
<laughs>
ชิบหายเลยแบบเขาคอกันมันๆกูไปหานกฮูกไม่เจอนกฮูก
เข้าบ้านเข้าบ้าน อันหนึ่งอันหนึ่ง
โคกนกโคก
ที่มามันคืออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
มันมีแบบว่าไอ้นี่ไงรูแบบ
ที่นกฮูกอ่ะ
มันมีรูแบบว่ารู
อ๋อเออ
อ๋อรูข้าง
ตรงกลางเหมือนนาฬิกานก
รู้
บน
ฮูกอะที่มัน
เออเออเออ
อ่า
เฮ้ยแม็กกูไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เอา
เดี๋ยวส่งแบนแม่งเลยสัตว์ขโมยแม็กเพื่อนไอ้ชิบหาย
ใครวะ เออไอ้กายไอ้กายมึงไปเก็บของแทนทำไมวะเพื่อน
เอาไอ้รถเข็นนี่ทำอะไรได้อะ
โคตรจังไรเลย
เออ แล้วเก็บอะไรวะ
มึงยิงไปเดี๋ยวมึงก็โดนแบนไอ้เหี้ยรู้ว่ายิงไม่
Mountain Bike อ๋อ
มีคูณหกมีคูณหกมีคูณหกนะ
ได้มันไม่ให้คนอื่นยิงวะ
เอ้ยขอ
ใครมีชิคแพคก่อนพี่
เอ้ยนี่ไงเอาไปเลยในที่เดิมที่คูณหกอ่ะ
นี่ยังมี drop อยู่
เอาไปพี่
<laughs> เอาอย่างเรื่องอะ
กูต้องหาเกาะโอเคได้เกาะเอ้ยมีกุญแจอะไรก็ไม่รู้ว่ากุญแจ
เขาไม่แต่อย่างเอาเรื่อง
อุ้ย
secret bunker
ใช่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 
เปิดตรงไหนวะกิน
อะไรอ๋อกุญแจ
ข้างหน้าข้างหน้า
ตกไปห้อง ส้วม
secret basement อะ
ห้องส้วมห้องส้วมเดี๋ยวไปต้องไปหาห้องส้วม
ไปไหมไปไหม
ไปได้ไปได้ไปได้ไปหาห้องส้วม
ขออนุญาตเลย
โอเคงดเล่นอาร์คครับเมื่อกี้มีอาร์คเหลือใช่ไหมไม่เล่นนะ ไม่เล่นแล้วกันไปหน้าปืนเหลือปะวะ
ออกไม่ได้วะไม่ทัน
ไม่เหลือเลยเพื่อน เฮ้ยใครต่อยกูวะ
เจอ M24 เรียกนะ
โอ้โหมึงต่อยกูทำไมเนี่ยกูบอบบางไอ้ก้า
ใครต่อยพี่ผมถือปืนอยู่พี่ไม่เห็นหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
อืม
บอบบางอยู่เนาะ เลือดไม่เต็ม
ถือปืน
เอาปืนตบ
เฮ้ยใครเขาเอามาดึงใครสโมคข้างบนนั่นน่ะติ๊กซี่อ่ะ
ไหน
นั่นน่ะ บนเสาอะเห็นปะ
ไหน ไหนเสาร์อาทิตย์ไหนอาทิตย์
นั่นน่ะที่ทิศ 175
โอ้ยไม่ใช่เราไม่ใช่เรามีคน
เออ <laughs> มันสโมกชุบเพื่อนนั่นน่ะ
ใช่เหรออ๋อมันน่าจะมาจากไอ้นี่บ้านโรงเรียนป่ะ
ไม่เห็นชุบเลยอ่ะ
ใช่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 
ใช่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  จากอันนี้เลยนะเดี๋ยวหาที่สูงเล่นมันนึง
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วมาโผล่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 มานี่นี่นี่
มัน น่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะมันกำลังชุบ ป่ะน่ะ
อยู่หลังไอ้เสียงเงินนะอยู่หลังเสียงเงินวิ่งกลับไปแล้วมั้ง ไอ้นี่ไอ้นี่มินิมาแล้ว เสียงปืนมาแล้ว
มันยังไม่ชุบอ่ะมันยังไม่ชุบ
เราตีขึ้นฝั่งขวาก็ได้นะ
เอาป่ะเอาป่ะ
บีบมัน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 
ฆ่าป่ะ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 
ฆ่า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 
เอาหนึ่งกูกินชาก๊วยคำหนึ่ง
เห็นมันว่ะ
อ้อมอยู่อ้อมอยู่
ขอชาก๊วยคำหนึ่ง
เดี๋ยวผมยิงมันให้เจ็บให้
กูวิ่งนะกูวิ่งนะ
โอ้เว้ย
ฝากด้วยทุกคน
เอาขวาสุดเลย
ผมมันเพลินจังวะเฮียนั่นอะ
เอ้ยมีรถมาข้างหลังกู ขึ้นมาแล้วไม่เห็นใครเลยว่ะ
มันอยู่หลังเนินแทนหลังเนินติ๊กกู นี่เสียงปืนยังอยู่ต้นไม้แทนต้นไม้แถวๆนี้
ต้นไม้ต้นไม้หน้ากู
ไปจัดพี่แดน พี่โดนแบนอีกนะพี่ระวังนะ
แทนระวังนะเพื่อนโดนแบนนะ
นี่นะ เฮ้ยนี่ไงโดนแบนไปเลยเฮีย
ลบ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 มีอีกปะ
พี่ผมต่อให้เฉยเดี๋ยวโดนแบน้
เอ ยกูไม่กล้ายิงเขานั้นแหละไอ้สัส
เฮ้ยชุบหน่อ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 ยขอคนชุบหน่อย
แป๊บนึง ผมกำลังไปผมขึ้นเขาไม่ได้พี่ผมขึ้นไม่เป็นเนี่ย
รถส้มรถส้มหลังหินรถส้มหลังหิน
หลังหินนี้หลังหินนี้โอเคสวย
ช่วยด้วยก็ช่วยด้วย
ทำให้ทำให้ทำให้
อยู่หิน mark กูเลย
มันเข้าไปยังอ่ะ
อยู่หินติ๊กกูยังไงอะ
กูยิงล้อรถแล้วกูยิงล้อรถแล้ว
โอเคโอเค อยู่หินติ๊กที่ mark เลย
โอ้
หินม้าเขียวหินม้าเขียว
สุดยอดเอาตายแล้วโว้ย
ซ้ำได้ไหมซ้ำเลยเออ
เอาตายแล้วโว้ย
ล้ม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 
ตายตายล้ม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 เพื่อนมันอยู่ไหนเนี่ย
อุ้ยดีดีดีมาก นะไม่ได้เล่นเลย
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยหลังมา จากเมืองน้ำจากเมืองน้ำจากเมืองน้ำ
จากไหนบ้านน้ำเหรอ
ไม่รู้อะ
เฮ้ย
สมองให้สมองให้สมอง
เชี่ยแล้ว
ให้สมองไม่มีนะสมองไม่มีสมองไม่มีฝั่งกู
ว่านะพี่
ลงข้างบนลงข้างบน
มันฉีดไม่ได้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 กูดูอยู่
คิดไม่ได้มันคิดไม่ได้
ไปพี่
เฮ้ยมันขับรถมา
ล้มหนึ่ง
คิดไม่ได้มันคิดไม่ได้มันคิดไม่ได้
มันโยกยิงอยู่มันเห็นกูแต่มันโยกเนี่ยมันก็ยิงไป
ยิงไล่มันลงเนินไล่มันลงเนิน
โอ้ยไอ้กินยิงโหดมากส่งมาแล้วกูว่าส่งมาแล้วส่งมาแล้ว
ทำไม่อยู่ใครแปะ
เหลือตัวเดียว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 
ไอ้แฟดวะ
ขอโทษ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 
อยู่หลังสมองนะกูอยู่หลังสมองนะกู
เราเหรอพี่เราเหรอโอเคโอเคโอเค
ขอโทษขอโทษ
ไอ้กล้าส่งกูได้ปะกูจะวิ่ง
ว่าสโมก
ส่ง
ล้อเนินไป
ไป
อยู่หลังสมองนะกูอยู่สมอง
ส่งพี่ไป
วิ่งล้อเนินวิ่งล้อเนินวิ่งล้อเนินเดี๋ยวกูจะไปชิดมัน
วิ่งล้ออยู่พี่วิ่งล้ออยู่
ไอ้กินพุ่งไปแล้วห้ามไปกินที่ไอ้เหี้ย
คนยิงเราพี่มีคนยิงเรา
มาจากไหนอะ
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยหลังเดินช่วยกูหน่อยตัวเดียว
กูมาแล้ว
ช่วยผมหน่อย
ช่วยกูหน่อยมันจะมาตามกูแล้ว ไอ้แท้ช่วยกูด้วย
โอ้ห่วยไอ้
เฮียยิงติด
ตัว
เหี้ย
คอ
เดียวตัวเดียวช่วยกู
หลังรถเลยก้าหลังรถหลังรถ
หลังรถ
เออตัดเอ้ย
โอเครอด ช่วยกูด้วย
ช่วยฝากจุดพี่ได้เลยพี่
กำลังไปกำลังไป
สุดยอดมาก
ชุบด้วยเกไอ้กายชุบด้วย
กำลังไป หาสมองไม่เจอหาสมองไม่เจอหาสมองไม่เจอ
เฮ้ย
นี่
ช่วยไทยก่อนช่วยไทยก่อนช่วยไทยก่อน
ไอ้กินไอ้กายกูจะตายกายด่วนกายโอเ
เอ
โอ
อทันอยู่ในการ
ค
้
คำนวณอยู่ในการคำนวณ
เหลือเชื่อ แต่ยาไม่เหลือว่าขอยาหน่อย
อยู่ที่แผนทั้งหมด ยา
ยาใหญ่ไหมยาใหญ่อ่ะ
มียาใหญ่มีหนึ่งอันอ่ะ
ให้กูเหอะให้กูเหอะ
อย่า
<laughs>
ไอ้ข้างหลังเมื่อกี้ยิงกูนะแต่มึงโดน
อ๋อ ผมมองอะไรไม่เห็นเลยว่ะ
ไม่เห็นเหมือนกันครับพี่ผมไม่รู้ว่าตอนผมหันหน้าไปทางไหน
กลายว่าเสียงกูโหยหวนเพราะมัน
โอ้ย
โหยหวนสัส
ขอแบ่งของหน่อยเฮ้ยมันมีชิปไอ้นี่นี่
แบง
มันมีชิปมันมีชิป
มันมี C4 ด้วยนี่มันจะระเบิดพวกเรา
โอ้โหร้ายกาจจัด
อุ๊ย เฮ้ยกูขอจับอักได้ไหม
ได้ครับ
อะไรนะ
โอเค
เกมท้ายแล้วพี่เกมท้ายแล้วจับอักอะ
อ๋อเอาโอเคได้รับอนุญาตละ เปลี่ยนแบบ
เกมท้ายไอ้เกมที่มีไอดีเปลี่ยนแล้วเกมท้าย
<laughs>
เกมท้ายแล้วพี่ทั้งนั้น
นี่ฝั่งอีมันยิงมาด้วยนะ
เฮ้ยมันยังยิงกันอยู่เลย
เฮ้ยไปดิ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 
ที่ไหนที่ไหนก็ตะครูเหรอ
โรงเรียนพี่โรงเรียน
โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน
เฮียเป็นเด็กนักเรียนพ่อแม่ส่งมาเรียนมึงเสือกมายิงปืนกัน
เออไปดิไปดิ
ไอ้ไก่เหี้ย
เอา
เอาเว้ยเอาเว้ย
เฮ้ยมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
ไม่เดี๋ยวกูวิ่งไปไม่เอาไม่นั่งด้วยแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่เดี๋ยว ลองนอกได้ไหม
เฮ้ยใกล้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 เลยตีเราเลยตีเรา
ไหน
ไปไปไป
เฮ้ยเกือบนะเกือบนะ
เฮ้ยหลังคาโรงเรียนหลังคาโรงเรียนสองตัว
ต้องอีก โอเคโอเคโอเค
คาโรงเรียนสองตัว
ล้มหนึ่งล้ม
เฮ้ย
พี่
ไอ้แทนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยอุ้ย
เฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
อุ้ย อย่านะอย่านะเพิ่งยิงตัวแรกนะเพิ่งหนึ่งคิวนะอย่านะอย่านะเพิ่งหนึ่งคิวนะอย่านะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โหดมาก
มีปืนอื่นนอกจากคาปะคามึงเบาสัตว์
เฮียอย่าทำกูเด้อกูเพิ่งหนึ่งคิวใจเย็นเด้อเกม
มีแมทคิดอยู่นี่พี่
โอเคผมครับตอนนี้คืออยากได้นี่จะมากกว่า
เฮ้ยเหี้ย
หรือไปเล่นปืนเคาะดีวะคามดูฮาไป
อะไรวะ
พี่ปืนเคาะ
หน่อยวะ
ปืนเคาะเลยปืนเคาะเลย
เออแต่จะเอาจริง
ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้เขาเล่นปืนเคาะกันเกมเนี้ย
ปืนเคอดี เออปืนเคอดีกว่าเยอะเพื่อนเยี่ยมสไนยิงยากมากอ่ะมัน
จริงเหรอ
อยาก
ดากูนอฟดากูนอฟเป็นเคาะใช่ไหม
ไม่ได้นะมันยิงยาก เคาะอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีถ้า
โอ้มันจัดอะพี่
เออ
ชอบไม่สไนอ่ะปืนนี้ดีเลย
ปรับเรื่องเลยว่ะ
น่าจะมีแค่กูในยุคอดีตที่เล่นสไนแบบ bolt action เก่งๆอ่ะที่เหลือเล่นปืนเคาะกันหมดเลย
เออ อย่าแค่ตัวตึงตัวตึง
คือ
คือ
ไอ้สัตว์
เขาเลย
ผมช
ไอ้เจ็ดยาน้ำ
ไม่เล่นกันไง
อบ intro พี่นะแบบว่าน่าจะมีแค่กูอะไรเงี้ยแบบฟังแล้วแม่งดูเก่งมากๆเลยพี่กู
อือ <laughs>
โคตรโหดอ่ะ พี่กูโหดจัด
เฮ้ยมันอยู่ล่าง
ที่ไหน
แม่งลูกซองยิงอยู่ตรงนี้มันก็
ไอ้เหี้ยมันยิงลูกซองใส่เรา
ลูกซอง
ยิงล่วงเลยอ่ะดูดิ
เหรอ เอาเรื่องจัด
เราปล่อยมันไปหาที่อื่นยิงไหมเอาปะ
เออได้มันเข้าไป
เจอผมเจอมัน
ไปไปไป
มันจะโดนตุ๊บตับเปล่า
ไปไปไป
เฮ้ยเสียงรถใครอ่ะเหี้ยระแวงว่ะ
โอ้โหมันกลัวจัดมันกลัวจัดพี่ไป
ไปไปไป เฮ้ยกายเดี๋ยวเชีย
เฮ้ยเหี้ยกูขึ้นรถกีนเหรอเนี่ย
โอ้โหแย่ละ
เฮ้ยเดี๋ยว
แย่ละตัวเลือกมีน้อยด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมไม่ยิงผมไม่ยิง
ผมมีรถผมมีรถผมมีรถ
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยหรอ
เฮ้ยมันยิงอยู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 เฮียอะไรวะน่ะไอสัตว์
กูจะจอดรถลงไปเดี๋ยวนี้แหละไอ้สัส
ไอ้เฮียเนี่ยมันทำซ่าไว้สัตว์ไหนวะไอ้เฮียไหนวะไอสัตว์มึงโผล่หน้ามาดิ
เออ เฮ้ยพี่ผมว่าไปเถอะไปเถอะพี่ปล่อยมันไปพี่
เออ
เลือดแตกเลือดแตกไอ้เหี้ย
เออ
ให้มันได้เรียนจบให้มันได้เรียนจบ
ไหนเมื่อกี้ว่าไอ้นี่ไงไหนเมื่อกี้มึงว่ามันปืนลูกซองไง
เอาไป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 ขึ้นรถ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 
มันลูกซองพี่มันลูกซอง
ทำไมคราวนี้มันเป็นปืนกลแล้ววะ
ไปเก็บศพเพื่อนมันมาดิ
มันล่อซื้อมันล่อซื้อ
อยู่ไปคนเดียวเลยเดี๋ยวมันจะชุบตรงเลข4เนี่ย
เราพูดเก่ง
มันชุบใกล้วงเลยตัวเนี้ย100 เปอร์ ชุบบนเสาอะ
เอ้ยกูมี blue chip transmitter อะไรนี้นะ
เออ
บอกไว้เผื่อใครตายมันชุบได้เลย
อ๋อเออเออเออใช่ใช่ เราจะดัก
ไอ้สัตว์
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไหมฮะหรือ เออ
เดี๋ยวเมื่อกี้มึงบอกไปเถอะแต่มึงลงรถจอดยิงมานะ
<laughs> หรือว่าเราจะดักไม่ให้มันมาชูเพื่อนดีวะเอาไงดีวะ
เออดักแม่งเลย
ไม่ให้ชุบดีกว่าดักเลยมันก็ต้อง
เออเฮียถ้างั้น
เอาสุดเลย
ขึ้น
เราก็จุ่มโซนเลยถ้างั้นอะ
สุดใจนายขนมต้มเลยเราอ่ะ
เออขนมต้มอร่อยเฉย
มึงขึ้นเนินดิมึงขึ้นเนินดิ
เนี่ยขึ้นอยู่
กูจะ
ครับอยู่
โอ้ย
ได้ยิงมัน
โอ้ยโอ้ย
อะอะไรก้าวอะไร
อะไรอะไรอะไร
บนเขายิงผม
เขาไหน
อ๋อหลังเรานี่มา
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮียเลือดเหลือหนึ่งแล้วไอ้
เฮ้ย
ไหนวะ
เดี๋ยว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 
เอ้ยแถวเนินนี้ฟั
อย่าอย่าอย่า
งไอ้แทนขึ้นรถมาแทนเฮ้ยมึงต้องเปลี่ยนที่ข้ามสะพานนะแทน เราพวกเราต้องเปลี่ยนที่ข้ามสะพานไปข้ามฝั่งซ้ายขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยจอดก่อน โอเค
อ่ะพี่ตะโมให้เอาตัวรอดนะน้องเขาไหนวะที่ยิง
ไม่เจอมันออกมา เดี๋ยวกูข้ามมาซ้าย เขาด้านหลังนี้ปะติ๊กสี่ปะ
ฝั่ง N น่ะฝั่ง
เขานู้น
นี่ปะนี่ปะนี่ปะ
N น่ะ
ใช่ใช่
โอเค
ใช่
อุ้ย
โอเค
ใช่ใช่ใช่
ฝั่งวงเลยเหรอที่มันยิงเราอ่ะนะ
เราต้องอ้อมซ้ายว่ะ
มานั่งเองมีรถไหมมีรถกันไหมหรือไม่มีถ้ามีไปด้วยกันนะเดี๋ยวกูออกซ้ายรับกายด้วย
ผมมี
มาซ้าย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 
ไปซ้ายกัน
เออเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งเดี๋ยว
แม่งดักสะพานในพวกเนี้ย
มัน
วิ่งเดี๋ยววิ่ง
ไอ้พวกนี้
กล้ามีจุดเป๊ะๆปะว่าตัวอยู่ตรงไหนอะ
มาผมรับ จุดเป๊ะๆมาร์กเลย
เออ ตรงติ๊กซี่ใช่ปะถ้างั้นพี่จะได้เฮ้ยขับมาบนหัวเราไอ้แทนขวามือตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวสาม
ใช่
ไหนว่ามันอยู่
ไอเห็น
บนหัวไอ้สัตว์บนหัวบนหัวเออ
รถ buggy มันอยู่ buggy
หัวไอตัวเขียวตัว
มันมี buggy
คุยอะไรแม่ย้อยสัตว์
ไอ้ใหญ่ใช่ปะ
เออตายแล้วไอ้เหี้ยห้าวนัก
ยิงล้อรถไปแล้วอ่ะ
แม่งมาดักพวกเราเฉย
มันมาคนเดียวว่ะแต่มันมีเพื่อนมันอีกนะ
ไอ้เหี้ย
ว่ามันเห็นด้านขวาเลยเมื่อกี้แวบๆก้า75ไม่แน่ใจ
เออ ไอ้แทนเดี๋ยวกูไปแปะเดินซ้ายเล่นเล่นบล็อกฝั่งซ้ายให้มึงอยู่เดินนี้ไว้เพื่อน
จัดไปจัดไปจัดไป
เออเออ กล้าเล่นขวากับแทนได้เลยนะเดี๋ยวพี่ไปเล่นบล็อกฝั่งซ้ายให้
ผมเล่นขวากับ นี่โอ้
เอ้ย
โอ้ย
โหแรงจัด เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยพี่ผมเมาอ่ะ
ไอ้ เหี้ย ชนดังตั้มอ่ะ
เมาหมัดจัดจัดจังหวะนี้
เฮ้ย เดี๋ยวเล่นเล่นเล่นในฝั่งนี้
รถเราแรงหมดแล้วป่ะมันชนแรงแบบเครื่องเสีย
ไม่ไหวแล้วอ่ะพี่เอาจริงนะ
เหมือนเร่งไม่ค่อยขึ้นอ่ะ นี่เหมือนพี่เห็นแบบไม่มีรถ
ไอ้ความรู้สึกเหมือน อยู่ในงานวัดแล้วเล่นรถบัมป์อะเมื่อกี้
เออเหี้ยเหมือนชนแรงจัดจนแบบ
แรง
เฮ้ยเหี้ย
ว่า
มากอ่ะ
red zone red zone
แรงจนมึน
รถกูดับ
ไหนให้กูมองฝั่งไหนกิน
อ๋อมึงเล่นบล็อกฝั่งขวาไปก็ได้เพื่อนไอ้กราฟเขียวกูอะเออเออ
อ่ะได้ได้
ผมดูไอ้ตัวหลังก่อนเนี่ย
เออเออเออแบ่งหน้าที่กันดูคือประเด็นอะไอ้ที่ยิงไอ้ก้ามันหลายกระบอกเว้ยนี่เราเจอแค่ตัวเดียวเองนะ
ใช่เหรอ
เออใช่เพราะ
เฮ้ยเฮียบ้าน
ไปก่อนดีกว่าน้อง
ว่ามันเนียนอยู่เว้ย
นี้เปล่าไอสัตว์น่ากลัวเลย
เออมันมีโอกาสอยู่เนี่ยเสียง
บ้านมาร์คเหลืองกูเนี่ย
ไปไหมก้า
ดากูนอฟอยู่
ไปเลยพี่
เสียง
ผม
นี่
อยู่ปั๊มมั้งอันเนี้ย
ดูหลังให้ก่อน
เออใช่ใช่ใช่
หลังตัวหนึ่งอยู่เลยว่ะ ผมสแกนเจอ
ใช่ไหมหลังอะมีเว้ย
ปักรี
เราไม่ใช่
เออปั๊ม
คอนยังอะ
คนบาป
ปั๊มปั๊มปั๊ม
เราไม่ใช่คนบาปเราไม่ใช่คนบาป
จริงเหรอกล้าเชื่ออย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
อย่างนั้นเรา ต้องไม่
Only loser die in the red zone ไว้น้องๆอย่าไปกลัว
อยู่ใกล้กันถูกป่ะ
อืม
โอเค
อ้าวกูเจอปั๊มแล้วกูเจอปั๊มแล้ว
โอเค
ปั๊มอะไรไป
อยู่ในปั๊ม ปั๊มปั๊มปั๊ม
อุ้ยเหี้ย
เอ้า
โอเค
อย่าเพิ่งพี่ผมยังชุบไม่ได้นี่เราตายคู่
ไอ้เหี้ย
มีใครอยู่ใกล้หรือเปล่า
โอลี่ลูเซอร์
โอ้ loser ไดเดอะเลนโซนเว้ย
ไอ้เหี้ย
พี่ตามมานี่ก่อนพี่ ตามมาหาผม
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูจะบ้าไอ้สัส แม่งลงมาแบบเป็นลูกเลยไอ้เหี้ย
ใคร ใครบอกว่าไม่ใช่คนบาปวะเนี่ย
นิ้วเข้าวัดเลยว่ะเครียด
ในปั๊ม3 ตัวนะขั้นต่ำที่เห็นนะน่าจะครบตี้ล่ะ
โอเค โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวมันขับรถมาแล้วมันจอดหรอ
ที่ไหน
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังว้า
ที่ไหน
โอ้ชีไป
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
กำลังมาช่วย ตรงไหนวะเดี๋ยวเคมาให้
มันขับรถไปแล้ว
ไปไหนไปฝั่งพี่ปะ
มันขับรถไปนู่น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 ไปเนินนู้น
นอนอยู่ นอนปั๊ม
กำลังขับผ่านกู
อ๋อคือมันไปต่อใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแม่งรู้แม่งรู้
ขับผ่านกูแล้วขับผ่านกูแล้วกำลังไปตรงบ้านตรงนี้กินใน
แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเคโอเคโอเควงเรา
บ้านนี้มาร์คเหลือง ขับเลยไปมันขับเลยไปมันขับ
เล่นด้านบนได้เว้ย
เฮ้ย
เลยไป
เฮ้ยรถเราอยู่ไหนอะพี่รถเราอยู่ไหนอะ
มึงอย่าลืมกลับไปเอารถกันด้วยนะ
นู่นเลย ต่างควันนะก้า
รอรถมาเก็บตรงนะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม พี่สโมกไปให้
ไอ้เหี้ยกูจะดักยิงตัวตรงปั๊มว่ะ
เออเหมือนกันกูอะ
เหี้ยกูโยนแบบโยนห้อยทั้งนั้นสัตว์
ตรง mark ที่กูบอก mark ที่กูบอกวิ่งแล้วตัวหนึ่ง
mark ไหนพี่ mark เหลือง ยิงทะลุทะลักกันมากเลยว่ะ
ตัวหลังปั๊มเจ็บไปหนึ่งตัวหลังปั๊มเจ็บไปหนึ่ง มีเนินตามหลังปั๊มนะเออ
เฮ้ยมีตัวเพิ่งโดดมีตัวเพิ่งโดดล่มลง
มี
ใช่ใช่
มามีตัวเพิ่ง
ตัวเพิ่งโดดด้วย
ใช่ใช่
โดดล่มลง
ตัวเพิ่งโดดด้วย
เอาตัวเพิ่งโดดก่อนเลยไม่มีของไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียตัวหลังปั๊มมันเอาเรื่องจังวะ
โหเล่นได้ดีเลยเล่นได้ดีเลย
บ้าน mark เหลืองยิงกันยับเลย
เจ็บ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 
ทำไมมันวิ่งไววะพี่
มันเจ็บมากเลยตัว15พี่ที่15อยู่กับเพื่อนมันต่อตัวเจ็บคู่
พอตัวเนี้ย
โอ้มันไม่ให้กูด้วย
ไอ้เฮียตัวหลังปั๊มมันเอาเรื่องมากเลยนะไอสัตว์มันยิงโคตรแรงเลย
ยิงยากเนาะ
แม่งยิงกูอยู่เนี่ย
ระวังนะเออเนี่ยไอ้เฮียตัวมินิเนี่ยเอาเรื่องอยู่ ระวังนะ
แรงไม่ยิงแรงไม่ยิงแรง ว่าหลังวะ
โอ้คูณ6ก็เอาไม่อยู่
แป๊บนึงครับพี่ผมเคลียร์หลังก่อนวะ
กูจอดยางในปั๊มไปละ
ไอตัวนั้นน่าจะตายแล้วตรงนั้นน่ะตัวที่ยิงล้มไปอ่ะกายเสื้อเหลืองอ่ะ mark เหลืองอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวกูจะไปจอดเนินต่ำด้านนอกฝั่งซิกสี่ให้
มึงหามุมปิดปั๊มได้ปะเออ
เออนั่นแหละ
เล่นไม่ค่อยสบายใจเลย
ปั๊มในมินิมาร์ทในมินิมาร์ท
ไอ้เหี้ยไม่ล้มอีกแล้วมันใส่เกราะอะไรวะ
ใช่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  ไอ้ก้าเหมือนมึงกับกูแม่งต้องลงไปชิดปั๊มแล้วให้เพื่อนมากดหัวเลยวะ
แป๊บนึง ผมเคลียร์หลังก่อน
เออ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 หรือไม่ก็คือถ้าเอาอย่าง
ช่วยไหม
safe เราก็เล่นแค่ตรงเพื่อนอะก้าไม่ต้องลงไปทำอะไรอะ
อ๋อ อ๋อเอา safe ก่อนก็ได้พี่
เออเอองั้นเล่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 นตรงไอ้พวกไอ้แทนนั่นแหละกูตั้งรถรอไว้ละเดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้รอไว้กัน
มันนี่กู
อันนี้รถใครวะ
มันสโมกออกหลังว่าไอ้ตรงบ้านเหลืองอ่ะ
ผมว่าไม่มีแล้วว่ะ ผมว่าไม่มีละไม่มีละ
เนี่ยแม่งนัวกันจัดเลยไอ้เหี้ยตรงฝั่งขวา
ขวายิงกันเยอะมากไอ้ปั๊มเนี่ยตีหนึ่ง
เฮ้ย
แต่ไม่เต็มตี้นะ
ปั๊มน็อกปั๊มน็อกปั๊มน็อกหลังปั๊มน็อกว่ะ
เอาไง
เออเอ้ยเพื่อนมันกำลังออก
เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
เอ
เอาเดี๋ยว
มา
า
มา
ไงไหนอะ
ไอ้ไก่มา
อยู่ไหน อยู่หลังอยู่หลังอยู่หลัง
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
พี่แดน
เดี๋ยว
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
พี่วิ่งเลยเหรอ
เขา อุ้ยปึ๊บ
เฮ้ยไอ้ไก่
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเดี๋ยวกูรอยิงสวนเข้าไป
โอเคโอเคกูไปให้กูไปให้ไกด์กูไปให้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้เหี้ย
ถ้าเกิดมันโผล่หน้าต่างกูยิงได้
อยู่ข้างในปั๊มอยู่ข้างในปั๊มอยู่ข้างในปั๊ม
อยู่ในปั๊มอยู่ในปั๊มวิ่งออกมาวิ่งออกมาอยู่หน้าอยู่หน้า
เริ่ม
กูเด่นให้
กำลังออกมาอีกตัวหนึ่ง
หลังปั๊มพี่หลังปั๊มสองตัวเลย
ในปั๊มเจ็บในปั๊มเจ็บในปั๊มเจ็บเคาน์เตอร์เจ็บ
หลังปั๊มสองตัวขวาขวาขวาสองตัวเลยนี่แหละนี่แหละเอาไปเจอเนาะ
รอแป๊บรอแป๊บ
เฮ้ยกูยิงมันล้มสองตัวเลยนี่หว่ากูก็เอาเรื่องอยู่นี่หว่าเฮ้ย
สวยจัดมีไหม
เออสวย
รีได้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 
มีไหม
มีที่ชุบป่าวะ
มีที่จุบป่ะพี่ใครมีไหมเฮ้ย
ไม่มีว่ะ
เฮ้ยกูมี
มีของพี่แดน
blue chip กูมี
ไหนไหนไหน
blue chip กูมี blue chip
พี่แดนมีพี่แดนมี
อ๋อ
พี่แทนมีบูชิ
ไอ้แทนไอ้แทนอย่าเพิ่งชุบนะแทนอย่า
เก็บให้หน่อย
ไหนเก็บยังไงเก็บสุดยังไง
เพิ่งชุบนะ อันนี้นี่นี่เก็บไปนี้ก่อน
อ๋อนี่
วงเราด้วยวงเราด้วยวงเราด้วย
เก็บไปนี้ฟัง อย่าเพิ่งชุบแทนอย่าเพิ่งชุบ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะรอพี่กายด้วย
มึงเก็บ blue chip ก่อนมึงเก็บ blue chip ก่อน
ไหน blue chip อยู่ไหนอ่ะไม่เห็นมีเลยในศพอ่ะอ๋อ
blue chip อยู่ข้างนอกนี่นี่แทนอยู่ตรงนี้เพื่อนนี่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 ที่กูติ๊กไว้
ไหน
ซ้ายซ้าย
แล้วของไอ้
พี่รอ
เซฟ
กายอ่ะ
ผมด้วยรอ
อย่
ของพี่กายของพี่
ผมด้วย
าเพิ่งชุบอย่าเพิ่งชุบเดี๋ยวกูไปหากายก่อน
กาย
รู้แล้วไอ้กายอยู่ไหนอ่ะ
เออเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปมันไกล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 กูไปเองกูไปเอง
นู่นนู่นตรงเนินเลย
อ๋อมึงไปเอามาดิ
ใช่ใช่กำลังไปกำลังไปมึงรอไว้มึงรอ
กูหาเกาะใส่ก่อน
รอเลยรอเลยรอเลย
โอเคดีนะเก็บมาเฮีย
แน่นอนกูมีอยู่แล้วเพื่อนกูพร้อมเสมอ
เดี๋ยวว่ะ เอาว่ะ ดีกว่าผมอ่ะพี่อย่างน้อยก็แบบว่าเช็คในกระเป๋าคือผมถือไว้แล้วไม่
ไอ้ก้า
เฮ้ยมันไม่มีเกาะเลยว่ะ
เฮีย
มันก่อพังกันหมดแล้วพี่เราเคาะกันเอง
อันนี้ไอ้แทน
ผมเคยถือ
กับมือ
ไอ้แทนนี่
ไว้นะ
ไอ้แทนนี้กูตอบไปแล้วเพื่อน มาเก็บก่อนเพื่อนเร็ว
ไหนอะแล้วกดใช้เลยป่ะเก็บแล้วกดใช้เลยป่ะ
ก็นี่เนี่ยนี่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 
เจอแล้วไม่เจอเรื่องแล้วใช้เลยพี่ใช้เลย
ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
โอ้ข้างหน้าพี่ข้างหน้า
เจ็บได้ปะ
เอาเฮียเก็บไม่ได้แป๊บนึง โอเคโอเค
ใช้เลยพี่ ตูตีตูตีตูตีตู
ใช้ยังไงอะ confirm blue chip อ๋อนี่เหรอ
ตีตูดตี
confirm
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยเอาเรื่องตูดตีตูดตี
ปูปี๊บปูปี๊บแล้วปูปี๊บแล้วปูปี๊บ
เอาว่ะ
ทำเสียงด้วยทำเสียงด้วยพี่แทน
แล้ว
เอาว่ะ
ตูดตีตูด
ปูปี๊บปูปี๊บปูปี๊บ
ตูปี๊บปูปี๊บ
ปูดปูดปี๊บปี๊บ
เฮ้ยมันขับรถมาเหรอ
ปูปี๊บไปแล้ว
อย่าพูดเรื่องรถพี่ชายเรา
พี่
sensitive มากวันนี้
อ๋อเห็นละ
เฮ้ยเจอ
คนโดนรถชน
โอ้โห
คม
คมจัดอ่ะพี่คมจัดอ่ะ พี่รู้ตัวหรือเปล่าพี่คมจัดอ่ะ
เออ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 โดนโดนโดน
น้องอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่ง
เฮ้ยสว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 ย
อุ้ยพี่แดน
เอ้ยบ้า
สวยสวย
พี่จะ
ไปแล้วบ้า
สวยสวย
โดนแบนนะพี่
ไปแล้วบ้าไปแล้ว
โอ้โห
บ้าไปแล้ว
แดน
ขอร้องอ่ะ
บ้ามากสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็ เอาว่ะ เหลือแค่10 คนเอง
ไอ้กินต้องสโมกสีม่วงๆล้มไปแล้ว
เฮ้ยอุ้ย
เอ้ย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 อย่าตายพี่อย่าตายพี่แดนพี่แดนหลบก่อนพี่แดนหลบก่อน
โอ้ยไอ้เหี้ยงานเข้าแล้วไอ้สัตว์ต้นไม้ไอ้เหี้ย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 
เฮ้ยมึงจะออกไปบู๊ทำไมวะไอ้เหี้ยมึงอยู่กับที่ไม่เป็นเหรอ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยก็กูไม่รู้ว่ามันอยู่ต้นไม้อะกูก็มองสมองกับมึงอยู
มันมีคนอยู่รอบเราหมดเลยไอ้เหี้ย
แล้วเกิด่แล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
เกิดแล้ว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 
ไม่เป็นไรเพื่อนเกิดมาแล้วเพื่อนเกิดมาแล้วกูตายไปแล้วเพื่อน
สัตว์นี่เป็นนักแข่งได้ไงวะไอ้เหี้ยโง่ชิบหาย
ผมโดดไปผมโดดไปผมโดดไปหา ผมโดดไปหา พี่แดน
แค่นี้ก็ไม่รู้เรื่อง
ก็กูจะได้ไม่โดนแบนไงก็ให้มึงเล่นต่อไอ้เพื่อนเออ
โอ้โหไอ้
ใช่ใช่
อ๋อเป็นแผน
เหี้ยมึงออกไปยิงแล้วมึงก็ออกไปตายแล้วก็เป็นภาระ
ใช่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 
เอานะมันสนุกสนุกเพื่อน
ถึงว่าทีมอีสปอร์ตเขาไม่เอามึงแล้วมึงเป็นภาระเพื่อนนี่เอง
เขาเอากู
เอา
เขาเอากูอยู่เขากูอยู่ไอ้ยตบเพื่อนตบ
มันอยู่ต้นไม้ตรงกบ
กูยิงอยู่อ๋อยิงกูยิงซ้ำศพ
เออเออไอ้เหี้ยนี่แหละ
รุดก่อนลงรุดน้ำก่อนลงรุดน้ำก่อนเลย
แล้วมาแล้วมาแล้ว ขอตก
เออ
กดตกผมก่อน
ไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยลงสูงไปหน่อยว่ะ
กูยิงไม่โดนเลย
เอายาวผมไปหมดเลยวะ
แป๊บนึงเดี๋ยวกินยาน้ำก่อน
โอ้มันยิงกันมันจัดอะพี่
ไอ้ยมันอยู่ต้นไม้สีเขียวเห็นเปล่าม้าเขียวอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยวงลงแชมป์วงลงแชมป์
โอ้เดี๋ยวจัดให้เพื่อน เฮ้ยมันอยู่สองตัวมันอยู่สองตัวต้นไม้สองตัว
พี่ผมไม่มีของ
กล้าเก็บยาให้หน่อย
ไม่มียาเลยพี่
มันอยู่ในตกอยู่ในกล่องนั้น
เฮ้ยสวยแทน
ล้ม หนึ่งล้มหนึ่ง
เหลือตัวเดียวตี้มันเหลือตัวเดียว
ผมไม่มีเฮียอะไรผม
อยู่ล่างตีนอยู่ล่างตีน
ไปต่อยแม่งเลย
แป๊บนึงพวกผมโลกอยู่
อย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก
กล้าทำงานเลยเดี๋ยวพี่ขับรถไปชนมันเอง
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก่อน
กูไม่เหลืออะไรแล้วมือ
มันอยู่ล่างตีนเฮ้ยมันอยู่ล่างตีนกูเนี่ย
พี่ไม่เก็บหรอ
mark เหลือง mark เหลือง
ไปพี่กายไปเลยพี่กายไปเลย
ไม่มึงลงไปซัดมันเลยมึงลงไปซัดมันเลย กูพลคำไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูฉีกซ้ายยิง
ไปได้ไงแฮม ไปข้างล่างข้างล่างแทนเออ
อยู่นี่อยู่นี่มันโดนฉีกเป้ามันโดนฉีกเป้าเออเจ็บเจ็บ
ไอ้เฮียนี่โคตรติ่มเลยสัตว์
อย่างนี้
เจ็บ
แม่งต้นเดิมเลยเฮีย
เจ็บ
เฮ้ยแทนเล็งไว้แทน
เจ็บเจ็บ
อ้า
เออ
ย
โอ้ยกายตายแม่งปาระเบิดไอ้สัตว์
เอา
ไอ้เหี้ยชื่อคุ้นๆไอ้สัส
เอ้าไอ้ก้าไปไอ้ก้าไอ้เหี้ยมึงปา
แล้วไม่คือแล้วพี่ไก่ก็วิ่งไปลงมันตอนนี้
เฮ้ยฟังกูฟังกูฟังกู
ไม่เราไม่มีไอ้นี่แล้วไอ้ก้าเราไม่มีบูชิปแล้วก้าหาบูชิปก้าหาบูชิปหาบูชิปตรงนี้
ฟัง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 กู
ไม่มี
ไม่มีแล้วฟังกู2
ไม่ซ้ำศพเนี่ย
มันหมดแล้วมันหมดแล้ว
2 2 2 2 2
สอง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 
สอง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 เหรอ
ไว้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 
เออ
ขอก่อนหน่อยพี่ขอก่อนหน่อย
แล้วก็เฮ้ยมาหนึ่งก่อนจะขอมึงมองต้นไม้ก่อนว่าต้นไม้อยู่ในต้นไม้ไหนอยู่ในวง
ต้นไม้นะต้นไม้
ใช่ต้นไหนอยู่ในวงมึงต้องมองต้นไม้ก่อนแล้วมึงเอารถเข้าไปจอดไปบังเกอร์แล้วรอเล่นวงท้าย
มันอยู่ในวงนะ ต้นไม้ไหนอยู่ในวง เอารถ นะ รถอยู่ไหนโอเค
เนี่ยรถ
รถนี่ยังอยู่
โอเครถ
เฮ้ยคนตายเงียบดิอย่าส่งเสียงดิสัตว์
ไม่
โอเค
เฮียมึงไปหาต้นไม้ก่อน
โลเพโลเพโลเพ
เออ
เออ
ทางขวามึงอยู่ safe แล้วแทน
อะไรเฮ้ย
ต้นไม้ขวามึง safe แล้วโอเคก็ได้เออมึงเอาเลย
ตรงนี้
โอ
เดี๋ยว
โธ่
เคโอเคโอเคเออโอเคก็จบรอ
ผมไปเล่น
โอ้โหไอ้เหี้ยแค่แบกมึงก็เหนื่อยแล้วยังต้องมาฟังมึงสั่งอีกเหรอ
เล่นพวกหน้า ไอ้เฮียไอ้สัตว์มึงต้องแบกกูช็อตเดียวเอาแชมป์มา
เดี๋ยวดูกู
อ่ะกูดูมึงกูดูมึง
กูรอเลย
มึงโดนแบน
อยู่
มันบ้ามันจะยิงผมแล้ว
แน่ เฮ้ยเฮ้ยอะไร
ไหนวะไอ้เหี้ย
มันอยู่รั้วมันเจ็บเลือด
เฮ้ย
เกือบตายเกือบตายกล้าเจ็บร้องโอยร้องโอย
แตก
เฮ้ยฟังกูฟังกูฟังกูวงนอกวงเฮ้ยตัวไอ้ตัวเดียวเอาไม่ตัวเดียวมันชุบมา
แล้วร้องโอยแล้ว เออ
เฮ้ยมันชุ
มันชุบมาเฮีย
บแบบเยอะสัตว์อ่ะ
เห ลือตัวเดียวอยู่ในบ้าน
ไม่
ผมเล่นได้
โอ้โหเฮียมันโดดลงมามึงเห็นเปล่า
เอามันชุบมา ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่ฟังกูมันนอกวงมันนอกวงมึงแค่หาต้นไม้รอวงไว้เออสวยแค่นั้นแหละ
เฮ้ยสวยจัดสวยจัดสวยจัด
แค่นั้นแค่นั้นแค่นั้น
อย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก พี่แดนถ้าพี่น็อกผมปล่อยพี่เลยนะ
มันลุมไปแทนอยู่
พ่อมึงลุมกู
อุ้ย
สวยสวยเลย
3-4 ตัวเลยไอ้เหี้ย
สวยเลยพี่
โอ้ มันโอ้เฮ้ยมึงชุบควยเลยท้ายวงมาเย็ดแม่ ไอ้ก้ามาดิ
สวยก็ไหวชิวเนาะ
เหี้ยแล้วมันเชิงหนาด้วย
กามึงไหวเนาะ
ไหวไหวชิวโอ้โหมันแยกล่างว่ะมันใช้ขนาดแยกล่าง ตัดดูดิวิ่งซ้ายขวาโอ้โห
ยังไงไหวเนี่ย
เฮ้ยสวย
มึงอย่าลุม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 
ได้อยู่ได้อยู่ มันจะชิดตัวนึงเออ
มึงอย่าลุม
เฮ้ยมึงโผล่ยิงทำไมไว้สัตว์
เออ
เฮ้ยสับพื้นที่สับพื้นที่โอ้ยมันอยู่ซ้ายมันวิ่งใส่มึงซ้ายแล้วก้า
ระเบิดเยอะ
เฮ้ยมันโยนเหี้ยอะไรเต็มเลย
บูโซนมา
เฮ้ยบูโซนบูโซนบูโซนก้า
กูโยนคืน โอ้โหแล้วเตอร์รถ
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ ยเหี้ย
แม่งชุบเฉยเลย
ไอ้เหี้ยแม่งชุบมาสี่ตัวไอ้เหี้ย
ห่วย
คือเอาจริงนะแม่งเหลือตัวท้ายแล้วอะเมื่อกี้คือมึง2-1อะ
แต่แม่งชุบไง
ใช่แม่งชุบมาสี่ตัว
ไม่ตอนแรกมันเหลือตี้ละคนด้วยมันเหลือ3ตี้ไอตัวแรกที่กล้ายิงไอ้นั่นหนอน
เออใช่
หนอน
เออ แต่ไอ้แค่นี่ชิวเลยเฮ้ยมีคนยิงให้กูชุบ
เออแม่ง
รู้เรื่อง
ไอ้เหี้ยแม่งเหี้ยจัดเลยว่ะเก็บที่ชุบมาตอนท้ายขนาดเนี้ย